ยายล้อมดูหนูเดินนี่ ยายล้อมยายล้อมดูหนูเดินนี่ ดึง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  ยายล้อม
มามัน
ตายสิเนี้ย ไปเดินดีกว่าไม่กินละไม่ใช่เวลา ดึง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  เข้าป่าทำไมล่ะ แล้วหายล้มนั่น เอาเดินไปสิเดินขอให้ล้มเขามั่ง
เออย่าเก็บดิย่า
จับใครจับใคร
ไหนแล้วหนูอะ ดึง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 เออเดี๋ยวชนน้อง
แล้วยืนอยู่ซะด้วยนะ
อ่ะไปเดินไป ดึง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 ไปหายลมดิ ดึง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 
มันก็จะเต้น
อ่ะเดิน ต่อแตะต่อแตะอ่ะต่อแตะอ่ะต่อแตะ โอ้ยนี่ก็เล่นจัง ต่อแตะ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  ว่าลง ต่อแตะต่อแตะ
ทิ้งแม่เลย
เร็ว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  เร็วเร็วหนูเดินได้แล้วนะปูเดี๋ยวเอาไปให้ปูดู แล้วหนูเดินได้แล้วนะปู ไปไปเรื่องนู้นเข้าป่าเข้าป่ามาแล้ว โอ้คนถ่ายกูก็ตากล้องตามสุดเลยไปเดินมาต่อแตะต่อแตะ ไปทางไหนแล้วไม่มองอ่ะ
กำลังเก่งตัวมันเลย ทางนี้ทางเรียบๆเนี่ย
จะคานอ่ะ เดินดิเดินได้แล้วก็เดินดิ แตะแตะแตะ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไง